สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ พาทุกท่านมาชมรถสวยๆคันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนที่มองหาอยู่คันนี้สวยงามมากๆอีกคันหนึ่งนะคะ แนะนำลูกค้าเลย ตัวนี้เป็นยี่ห้อฮิโนเมกาหัวเดี่ยวค่ะ เครื่องคู่ตัวเป็นเครื่อง JO7E 210 แรง Common Rail Turbo ค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยประกอบเป็นคัสซีไทยนะคะ สีตัวรถคันนี้เป็นเทามุกเอฟเฟกนะคะ ลูกค้ามุกเหลือบสีน้ำเงินม่วงนะคะ ลูกค้า สีตัวรถเป็นเทาตามภาพเลย สเปคกระบะความยาว3เมตร60ระแนง3ไม้นะคะ ลูกค้า คันนี้ระแนง2ไม้นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีคอกเขิมข้าวนะคะคอก ขนข้าวนะคะที่ เราเสริมเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ฝาครอบล้อเลดเนาะ แต่งจัดเต็มแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะคะ ราวไฟ2ชั้น กันชนย้ำหมุดยื่นแล้วก็บังฝุ่นหน้านะคะ ติดเป็นฟิล์มดำสวยงามลงตัวอีกคันหนึ่งนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ คันนี้พร้อมจบให้ลูกค้าอยู่ที่ 700,000 บาทถ้วนนะคะ ถ้าสนใจก็แวะมาดูมาชมได้นะ จัดแน้นเงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าสนใจก็แวะมาทดลองขับดูรถตัวจริงกันได้ที่อู่หรรษา สวยๆนะคะ เป็นคัสซีไทยนะคะ สภาพคัสซีสวยๆเลยค่ะลูกค้า ตามนี้นะคะ ความยาว3เมตร60นะคะ ตัวนี้อาจจะเปื้อนฝุ่นนิดนึง ยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้ง6เส้นนะคะ สีสวยมากๆค่ะลูกค้าเป็นเทามุกเอฟเฟกต์นะคะ อาจจะมองเห็นนะคะ เวลาสะท้อนแดดในกล้องนะคะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า สี ลายนะคะ เป็นน้ำเงินชมพูขาวดำสีเทานะคะ ตัวนี้เอฟเฟกต์สวยมากๆค่ะ ตามนี้เลยค่ะลูกค้า อีกข้างหนึ่งรอบๆคัน เดี๋ยวพาดูเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องJO7E นะคะ 210 แรง Common Rail Turbo อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เสียงเครื่องเงียบมากๆนะคะ หมวกกันความร้อนนะคะ มาเต็มมากๆค่ะ ตัวนี้ เป็นของใหม่ให้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นเทอร์โบนะคะ Common Rail Turbo นะคะ เสียง ท่อลั่นๆเลยนะคะ ลูกค้า งานอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสียงกล้อง สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วย รถคันนี้เป็นคัสซีไทยนะคะ ท่อเป็นเอสเลดค่ะลูกค้า สภาพคัสซีนะคะ ใหญ่ๆเท่าคัสซีนอกนะคะ ประมาณ8นิ้วกว่าค่ะ งานสวยนะคะ ลูกค้า รอบๆคันนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำลงให้ชมกระบะรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้ คันนี้ก็แต่งจัดเต็มโปรโมชั่นเลยค่ะ มีคอกขนข้าวแล้วก็ฝาครอบล้อ ตัวนี้เป็น JO7E หัวเดี่ยวนะคะ คัสซีไทย พร้อมจบให้ลูกค้าอยู่ที่ 700,000 บาทค่ะ ถ้าสนใจเนาะ มาดูงานภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ภายในตัวนี้นะคะก็เป็นเบาะสีน้ำตาลค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เราเล่นแถบประตูเป็นลายไม้นะคะ ให้แล้วก็ตัวครอบคอนโซลหน้าค่ะ ตัดกับสีเบาะนะคะ ภายในสวยมากๆค่ะ ข้างล่างนะคะเป็น VIP นะคะ สีน้ำตาลค่ะลูกค้า สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ บันไดหัวเก๋งก็ใส่ให้ด้วยนะคะ หัวเดี่ยวคันนี้ค่ะ ความยาว3เมตร60นะคะระแนง2ไม้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ ถ้าสนใจแวะมาดูตัวจริงมาทดลองขับนะคะ ถ้าชอบถูกใจลูกค้าสามารถรับกลับไปไว้ใช้งานได้เลย ภายในวันเดียวนะคะ รถเสร็จพร้อมใช้งานแล้วค่ะสำหรับคันนี้ นำให้ทุกท่านมาฝากคันนี้นะคะ ฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ JO7E หัวตอนเดียวค่ะ คัสซีไทย สวยมากๆค่ะ เทามุกเอฟเฟกต์นะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นรับช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวที่จะมาถึงนะ ถ้าสนใจก็แวะมาจับจองไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลกันนะคะ รับประกันในผลงานเลยค่ะลูกค้า สวยถูกใจแน่นอนนะคะ ถ้าท่านไหนได้เห็นรถตัวจริงค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ